จะมาเล่าถึงคุณสมบัติของ ไฮเตอร์นะคะ ไฮเตอร์นี้ก็มีคุณสมบัติเยอะแยะเหมือนกันนะคะ ซักผ้าขาวแช่ผ้าขาวนี่ก็จะ ใช้ไฮเตอร์ค่ะ แช่ทิ้งไว้สัก นนอยากจะให้ขาวดีก็สักครึ่งวัน โอ้จุดดำๆนี้ก็จะออกหมดนะคะ พวกเสื้อยืด ที่ดำๆนะคะ ถ้า มี ไม่เยอะนะคะ ก็เราก็ใช้แค่ แต้มตรงจุดที่มันดำๆก็จะจางหายออกไปนะคะ นี่นะคะคุณสมบัติของไฮเตอร์สำหรับ ผ้าที่อยากจะให้ขาว และจะมีอีกอย่างนะคะ ที่อยากจะให้ขาวแล้วก็สะอาด นั่นก็คือ เอาไปล้างห้องน้ำได้นะคะไฮเตอร์เนี่ย ขวดนี้ก็แค่23 บาทเอง ขวดเบ้อเร่อเลย มี น้ำหนักมันเท่าไหร่นะ ไปลาบเขาก็ไม่ได้ดู นี่นะคะ ได้ดีมากเลยล้างห้องน้ำไอ้ที่เกาะ ตรงโถส้วมดำๆอ่ะ ที่เกาะ อะไรอะตรงก้นโถส้วมเลยนะคะ ที่เกาะดำๆมาเป็นแรมปี2 ปี3 ปีนั่นนะ เทน้ำยาไฮเตอร์ลงไป ทิ้งไว้ไม่ต้องขัดไม่ต้องอะไรหรอกเททิ้งไว้อย่างนั้นแหละสัก พักหนึ่งนะคะ โอ้ย ไปดูเถอะ ขาวเกลี้ยง ขาวหมดออกกัดออกหมด ค่ะ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอก ไปใช้น้ำยาอะไรอะไรอะไรมันก็ไม่ออกนะ ขัดตรงนั้นนะ ก็จะทำอะไรยังไงก็ ทดลองดูอะวันนั้นน้ำยา ล้างห้องน้ำหมด ก็เลยทดลองเอาน้ำยาไฮเตอร์นี่แหละเทลงไป เทลงไปดู โอ้ ทั้งขาวทั้งวาว ดีมาก ไม่คิดเลยว่าจะดี นะคะ แล้วก็ อีกอย่างนะคะ ดับกลิ่นได้สนิทนะคะ ห้องน้ำที่กลิ่นไม่พึงปรารถนาอะไรอย่างนี้แหละ ห้องน้ำอะเนาะ นี่เทลงไปเลย ในโถส้วมนะคะ หรือว่า ตรงพื้นนะห้องน้ำอย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ปลอดภัยไม่เป็นอันตรายด้วยค่ะ นี่จะใช้เดี๋ยวนี้จะใช้ประจำซื้อมาซักผ้าขาวแล้วก็ ขัดล้างห้องน้ำทีเดียวจบ ค่ะ คุณประโยชน์จะดีมากๆนะคะ ดีมากค่ะ